สำหรับใครที่อยากได้ Active Balance ราคาถูกผมแนะนำตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Active Balance ขนาด 1.5 แอมป์แต่ว่าราคามันจะอยู่ประมาณแค่ 100 บาทนะ นี่ครับ ตัวนี้ผมว่ามันราคาถูกแล้วก็ดีอยู่นะ ตัวนี้จะมีไฟบอกสถานะด้วยสถานะว่ามีการ balance อยู่หรือเปล่า ถ้ามีการ balance อยู่ไฟมันก็จะพริบกระพริบกระพริบครับ โดยตัวมันเองนะครับ มันสามารถต่อเชื่อมต่อได้กับหลายเซลล์ครับ กรณีถ้าเราใช้ตัวเดียวอะถ้าใช้ตัวเดียวมันก็จะต่อได้ 4 เซลล์ทั้งหมดก็คือตัวนี้ 4S แต่ถ้าเราใช้ 2 ตัวนะครับ ใช้ 2 ตัวมันก็จะเป็น 7S ครับ โดยวิธีการต่อให้มันเป็น 7S เราก็จะต้องต่อแบบนี้ นี่ ไปดูกันเองนะครับ ก็จะได้ 7S ตัวนี้มันจะได้รองรับแบตเตอรี่หลายรูปแบบนะครับ ไปลองใช้งานกันดูครับ วิธีการต่อไม่แพง